ขั้นตอนการพันหูตะกร้านะคะ หูตะกร้าตรงนี้เราจะตัดเส้นหวายความยาวประมาณ สี่สิบ นิ้ว คือตะกร้าแต่ละใบความกว้างของตรงนี้มันจะไม่เท่ากันนะคะ บางใบอาจจะแคบ บางใบอาจจะกว้าง ก็จะตัดเส้นหวายประมาณ สี่สิบ นิ้ว คือเผื่อไปเลยค่ะ ถ้าเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ดีกว่า ดีกว่าไม่พอ ถ้าไม่พอเราก็ต้องรื้อออกแล้วก็ตัดเส้นใหม่อยู่ดีค่ะ เริ่มจากการสอดลงไปในรูตรงนี้นะคะ รูตรงมุมตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นช่องที่เขาทำที่เขาใส่หลักนะคะ แล้วก็สอดกลับมาในช่องถัดไปนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหวายหลุด แล้วก็เริ่มพันพันตรงมุมเลยค่ะ พันให้ชิดเลยนะคะ แล้วก็พันทับกันไปเรื่อยๆ คือให้ ให้ทับเส้นที่เราพันไปก่อนหน้านี้นะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อให้ชิดกันค่ะ จะได้ไม่ได้ไม่เห็นโครงด้านในนะคะ เวลาพันก็พยายามดึงให้เส้นหวายตึง ห้ามให้หลวมนะคะ ถ้าหลวมคือมันมันก็จะหลุด พอถึงมุมมุมตรงนี้นะคะ คือพันเข้าไปให้ชิดมุมเลยนะคะ พันเข้าไปให้ชิดมุมข้างในเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดมาอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปก็มาพันฝั่งนี้นะคะ ดึงให้แน่นค่ะ ทำไปดึงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำหลวมมันก็จะหลุด พันลงมาจนถึงมุมก็พันให้ชิดมุมเลยนะคะ พันให้ชิดเข้าไปในมุมเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะสอดเก็บเส้นหวายนะคะ ตัดปลายให้แหลมเพื่อจะได้สอดง่าย แน่นมันก็จะดึงยาก บางรูเขาก็จะทำมันแน่นค่ะ พยายามดึงนะคะ มันก็จะสอดยากหน่อย ถ้ารูมันแน่นก็จะสอดยาก แต่ถ้าเราสอดเข้าไปได้แล้วมันก็จะไม่หลุดนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดออกให้เหลือนิดนึงค่ะ เวลาเราพันรอบตรงนี้เราก็พันทับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำอีกฝั่งเหมือนกันนะคะ